ขอข้อมูลเกี่ยวกับโรค schizoaffective disorder หน่อยนะครับจัดไปก็คือโรค schizoaffective disorder เนี่ยภาษาไทยเรียกว่าโรคจิตอารมณ์ นะครับก็จะเป็นลูกผสมนะครับระหว่างโรคจิตเภท หรือเรียกว่า schizophrenia เนี่ย ร่วมกับโรคอารมณ์นะครับอารมณ์เรียกว่า mood disorder นะครับโรคจิตเภทเนี่ยมีอาการยังไงบ้างนะครับหนึ่งก็คือมีอาการความเชื่อที่ผิดปกตินะครับเช่นหลงผิดกลัวจะมีคนมาทำร้ายนะครับหรือว่าหลงเชื่อว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษอย่างนี้ก็ได้นะครับข้อสองนะครับก็มีอาการประสาทหลอนเป็นหูแว่วหรือว่าภาพหลอนก็ได้นะครับหูแว่วอย่างเช่นมีนั่งนั่งอยู่เนี่ยก็มีคนพูดถึงตัวเองคอมเมนต์ตัวเองหรือสั่งให้ทำนู่นทำนี่ นะครับข้อสามก็คือจะมีการพูดที่รูปประโยคเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ข้อสี่ก็จะมีพฤติกรรมแปลกๆอย่างเช่นการไหว้การอะไรนะครับเพื่อตอบสนองต่อความเชื่อของตัวเองนะครับข้อห้าก็จะมีพฤติกรรมที่ว่า negative symptom หรือว่าเรียกว่าแยกตัวจากคนอื่นนะครับอันนี้คือ schizophrenia ครับแล้วลูกผสมของมันคือ mood disorder เนี่ยคืออาการอะไรบ้างนะครับก็คืออาการของซึมเศร้า กับอาการของแมเนียอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับทั้งสองอย่างถ้าเป็นคู่กันไปพร้อมกันเนี่ยก็จะสงสัยโรค schizoaffective disorder หรือโรคจิตอารมณ์นั่นเองนะครับ